อืมแกะออกมาแล้วจะหน้าตาประมาณนี้ แต่มันร้อนอยู่นะเนี่ย ร้อนอยู่เลย ขนมยัดไส้ งาขี้ม่อน เดี๋ยวให้ดูงาขี้ม่อน เดี๋ยวชิมดูนะว่าเป็นยังไง กลิ่นหอมหวานเชียว แป้งนุ่ม อืม แป้งเหนียวนุ่ม ไส้หวานน้ำอ้อย แล้วก็หอมของงาขี้ม่อน เคี้ยวแล้วกรุบกรุบกรุบครับ ทำแบบกระทงนี้นะ ไม่ธรรมดา ดูความเป็นงาขี้ม่อน ไส้งาขี้ม่อนกันหน่อย นี่ไส้มันนะ แป้งนี้ผมว่านุ่มมาก เหนียวนุ่ม ไส้หวานกำลังดี อื้อหือ อร่อย เยี่ยม ร้อนเลย อืม อร่อยดีนะ ขนม ยัดไส้งาขี้ม่อน อร่อย สำหรับผมนะอร่อย โอเค เยี่ยม สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ